สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ วันนี้ อากาศดีมาก ทุกอย่างเป็นใจ <laughs> อากาศดีมาก โอเค พี่มาร์คแจ้งเตือนแล้ว เย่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  พี่มาร์คแจ้งเตือนแล้วนะคะ น่ารักที่สุด ตามเพื่อนๆแป๊บหนึ่งเนาะ ใครเข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงให้นิดนึงนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดดีหรือเปล่า ภาพชัดเสียงชัดดีไหม ไม่แน่ใจว่าเราไม่ได้เจอกัน <laughs> กี่วันแล้ว เราไม่ได้เจอกันกี่วันแล้ว ไลฟ์ครั้งล่าสุดก็คือวันอาทิตย์เนาะวันที่ซูซี่ไปบริจาคเลือดเนาะ วันนั้นก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรไป แต่ว่าคือบรรยากาศมันดีมากก็เลย ไลฟ์นิดนึง มีบางคนบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เสียงมันซ่า เสียงมันไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เสียงมันซ่านิดนึง เสียงมันซ่านิดนึง สักครู่นะคะทุกคน สักครู่นะคะ ตาม กัลยาณมิตรของเราแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ให้ทุกคนได้หายคิดถึงนิดนึง ให้ทุกคนได้หายคิดถึงนิดนึง เข้ามาแล้วก็ยิ้มรอไปก่อนเลยนะคะ เข้ามาแล้วยิ้มรอไปก่อนเลย ยิ้มรอก่อนเลยนะคะ 14 เป๊ปซี่รักครูซูซี่หรือชอบกินชีสก็ได้ ขออนุญาตตามเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะ ของซูซี่นี่พี่มาร์คแจ้งเตือนแล้วนะคะ พี่มาร์คแจ้งเตือนให้แล้วไม่แน่ใจว่าของคนอื่น พี่มาร์คแจ้งเตือนให้หรือยัง วันนี้ก็จะมาสั้นๆนะคะ มาสั้นๆ เพราะฉะนั้นจะต้องแบบจดจ่อนะ จะต้องจดจ่อแล้วโฟกัสอยู่กันหน้าจอ มาดูคนสวยยิ้มให้แล้วก็แจก ข้อมูลทางแพง <laughs> ใครบอกว่าสวย บอกเอง ต้องรอให้คนอื่นบอกทำไม ใช่ไหมคะ เช็คให้นิดนึงนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดดีไหม ภาพชัดเสียงชัดดีไหม ไม่แน่ใจว่า <laughs> ลุ้นตลอด คือลุ้นตลอดนะคะว่าจะเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆหรือไม่ ลุ้นกันตลอด แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเข้ามาแล้วทักทายแล้ว แต่ว่าซูซี่ไม่สามารถอ่านได้ เดี๋ยวจะมาอ่านย้อนให้นะคะ เดี๋ยวจะมาอ่าน เพราะว่าทุกครั้งที่เราลงมือทำอะไรบางอย่าง เช่นการไลฟ์หรือว่าการทำคลิปก็จะมาดูย้อนแล้วก็มาเก็บทุกพลังงานดีๆ เก็บทุกความรู้สึกดีๆ มาเก็บความคิดถึง มาเก็บความรัก มาเก็บความสุข มาเก็บรอยยิ้ม ทุกๆพลังงานดีๆที่กัลยาณมิตรทุกคนส่งให้กับซูซี่นะคะ สัมผัสได้และรับรู้ได้เสมอ สำหรับวันนี้นะคะ จะมาให้วิธีหรือเทคนิค ก้าวผ่านความกลัวได้แบบง่ายๆใน 3 นาที เทคนิคหรือวิธีการที่จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านความกลัว ง่ายๆ ภายใน 3 นาที เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ไม่แน่ใจว่า <laughs> ทุกคนจะเห็นหรือไม่ แต่พี่มาร์คบอกว่าแจ้งเตือนแล้ว ก็จะลุ้นๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ซูซี่ไม่เห็นเนาะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ยังมีหลายคนนะคะที่ ลงเรียนคอร์สออนไลน์ อยากจะทำภาพ อยากจะตัดต่อวิดีโอ อยากจะเข้ามา สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อยากจะไลฟ์สด หรืออยากจะขายของบนออนไลน์ หรืออยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ อยากจะนั่งสมาธิ อยากจะอ่านหนังสือ อยากจะเขียนขอบคุณ อยากจะเขียนเป้าหมายของตัวเอง อยากจะทำดรีมบอร์ด แต่ <laughs> ไม่ลงมือทำสักที ทีนี้วิธีการที่ง่ายที่สุดที่เราจะก้าวข้ามผ่านความกลัว มันมีข้อเดียวเลยจริงๆ คือการลงมือทำ บันไดขั้นที่สูงที่สุด คือบันไดขั้นแรก ไม่ใช่ขั้นสุดท้ายนะคะ บันไดขั้นที่สูงที่สุดคือบันไดขั้นแรก เพราะว่าถ้าเราไม่ก้าวขึ้นบันไดขั้นแรก เราจะไม่สามารถไปขั้นที่2 ที่3 ที่5 ที่10 ที่20 หรือขั้นที่100ได้เลย วิธีการก้าวข้ามผ่านความกลัว คือการลงมือทำทั้งๆที่กลัว เฮ้ย ฉันไม่รู้ว่าถ้าฉันออกมาไลฟ์สดเนี่ย จะมีคนดูฉันหรือเปล่า ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดยังไง ฉันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี อยากให้คุณตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจ แล้วลงมือทำ ถ้าคุณเริ่มครั้งที่1ได้ เดี๋ยวมันจะมีครั้งที่2 ที่3 ที่4 ที่5 ที่100 ที่1,000ตามมาเอง แม้กระทั่งการอ่านหนังสือคุณว่าฉันมีหนังสืออยู่ในชั้นหนังสือเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเล่มเลย เดี๋ยวฉันจะกลับมาอ่าน คุณไปหยิบหนังสือเล่มนั้นมาเลย สักเล่มหนึ่งเล่มใดก็ได้ หยิบมาเลย แล้วเปิดอ่านในทันที ถ้าคุณอ่านครั้งที่1ได้ เดี๋ยวมันจะมีครั้งที่2 3 4 5 แต่ไม่ต้องไปจำกัดตัวเองว่า ฉันจะต้องเริ่มหน้าไหนก่อน เปิดและอ่านให้ได้ก่อน เปิดและอ่านให้ได้ก่อน นั่นเท่ากับว่าคุณก้าวข้ามผ่านบางสิ่งบางอย่างแหละ กรอบความคิดเดิมๆ กรอบความกลัว คือไม่รู้จะกลัวอะไร ไม่รู้จะหาข้ออ้างอะไรเต็มไปหมด จนคุณหยุดและไม่ลงมือทำ อยากประหยัดพลังงานน่ะ ก็มันไม่ได้ทำอยู่แล้วไอ้การอ่านหนังสือตื่นเช้ามา แต่เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ คุณต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองไม่เคยทำ ตื่นเช้ามาไม่เคยอ่านหนังสือ คุณก็แค่ไปหยิบหนังสือมาอ่าน อาจจะอ่าน1บรรทัดก็ได้ 2บรรทัดก็ได้ 3บรรทัดก็ได้ เริ่มที่1นาทีก่อน เดี๋ยวมันจะค่อยๆขยับไปเป็น3นาที ขยับไปเป็น5นาที ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เฮ้ย ทำไมคนนึงเขาอ่านหนังสือได้วันหนึ่งเป็นชั่วโมง 3ชั่วโมง 5ชั่วโมง หรือเขาอ่านหนังสือได้เป็นเล่ม แค่เรารู้ตัวเราก็พอแล้ว เฮ้ย วันนี้ฉันอ่านหนังสือแล้วนะ แล้วเขียนบันทึกไว้สิ สำเร็จ ทำไมจะต้องเขียนบันทึกความสำเร็จ เพราะนั่นคือการตอกย้ำ ประทับตาแห่งความสำเร็จ ให้กับ จิตใจของตัวเอง ให้กับจิตใต้สำนึกของตัวเอง เฮ้ย สำเร็จแล้วอะ วันนี้ฉันอ่านหนังสือแล้วอะ แล้วถ้าคุณเขียนทุกวันมันคือการตอกย้ำทุกวันว่าคุณเป็นนักพัฒนาตัวเอง คุณเป็นนักลงมือทำ ทำไมถึงให้คุณ เขียนบันทึกความสำเร็จในทุกวัน แล้วอ่านก่อนนอนและตอน ตื่นนอนในตอนเช้า ก็ก่อนนอนก็นับสิ่งดีๆของตัวเองในวันนี้ละ ทำอะไรสำเร็จมาบ้าง ดื่มน้ำ1แก้วสำเร็จ ดื่มกาแฟ1แก้ว yes สำเร็จ ทานอาหารดีๆที่มีประโยชน์ สำเร็จ เขียนลงไปสิ วันนี้คุณตั้งใจจะทำอะไรบ้าง แล้วพอคุณได้ลงมือทำสิ่งนั้นแล้ว บันทึกไว้ให้หมดเลย โห วันนี้สำเร็จเป็นร้อยเป็นพันอย่าง สำเร็จ5อย่าง สำเร็จ10อย่าง 30อย่าง เรื่องเล็กๆน้อยๆ วันนี้อยากล้างรถ ไปล้างรถ วันนี้อยากล้างจาน ล้างจาน วันนี้อยากทำ วันนี้อยากแต่งหน้าสวยๆ แต่งหน้าสวยๆ เฮ้ย นับทุกอย่างเป็นความสำเร็จ วันนี้นั่งสมาธิ3นาที นับเป็นความสำเร็จ จากที่เมื่อก่อนไม่เคยทำสิ่งพวกนี้เลย ก็แค่ลองทำ แต่ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนทำไมเขานั่งสมาธิได้เป็นชั่วโมงนะ ทำไมคนนั้นเขาทำสมาธิได้1ชั่วโมงเลยนะ เอ๊ะ ทำไมเขาทำสมาธิได้15นาที แต่ทำไมเรา ทำสมาธิได้แค่2หรือ3นาที นอกจากจะก้าวผ่านความกลัวของตัวเองด้วยการลงมือทำแล้ว ตัดสินใจแล้วว่า ฉันก็คือคนสำเร็จคนหนึ่งนี่แหละ สำเร็จมาตั้งนานแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร คนเราแต่ละคนเนี่ย จะมีความเฉพาะ จะมี ความสามารถพิเศษ หรือจะมีอัตลักษณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ทุกคนเห็นแล้วรู้เลยว่าเนี่ย มันคือคนคนนี้ เราเลยไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เอ้ย Susy เป็นคนยิ้มสวย เป็นคนยิ้มหวาน เวลานึกถึงรอยยิ้มทุกคนก็จะนึกถึง Susy ประมาณนี้เลย เราเกิดมาบนโลกใบนี้ อยู่แล้ว เพื่อมาเติมเต็มเพื่อให้โลกใบนี้ มีสีสัน ถ้าเราทุกคนเหมือนกันไปหมด ให้นึกถึงภาพ ถ้าเราทุกคนเหมือนกันไปหมดลักษณะเป็นทรงกลมเป็นวงกลมเดินไปตรงไหนก็เจอแต่วงกลมวงกลมวงกลม โลกนี้มันจะเป็นยังไงอะคะ กลมๆ <laughs> ไม่มีอะไรแตกต่างแต่นี่คือสิ่งที่เราทุกคนเกิดมาเพื่อไม่เหมือนกันอยู่แล้วเกิดมาเพื่อแตกต่างและเพื่อมาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้มันมีสีสันให้มันงดงามให้มันเกิดความสมดุลบนโลกใบนี้อยู่แล้วเราเลยไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร อยากไลฟ์สดค่ะเรียนเป็นปีแล้วค่ะกดเลยกด go live อยากทำวิดีโอที่จะอัพลงแพลตฟอร์มต่างๆลงมือทำเลย ถ้าผ่านครั้งแรกไปได้ เดี๋ยวครั้งต่อไปมันจะตามมาแล้วคุณจะรู้สึกว่า มันง่าย กว่าที่คิด รู้อย่างนี้ ทำตั้งนานแล้ว เหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆ กลับ ไปเห็นภาพตัวเองตอนเด็กๆหรือบางคนมีลูกใช่ไหมคะคุณลองนึกถึงตอนที่เด็กน้อย หัดตั้งไข่ เขาล้ม ก็ยัง ก้าวแรกได้ คุณคิดดูนะคะว่าในความรู้สึกเหมือนเราคนที่เป็นผู้เฝ้าดู ความสำเร็จของตัวเองอะ เฮ้ยตอนที่เราเห็นลูกเราตั้งไข่ครั้งแรกตอนที่เราเห็นลูกเราอะ ก้าวแรกได้โอ้โห มันยิ่งใหญ่มันสำเร็จขนาดไหน แล้ว คนที่เขาก้าวได้เขาก็ดีใจ เขาก็หัดเดินใหญ่เลยถูกต้องไหมคะหลายๆคนจะบอกว่าโอ้ยอยากให้กลับไปแบเบาะ เดินเก่งขนาดนี้วิ่ง จับแทบไม่หวัดไม่ไหว คุณเคยเห็น สิ่งนั้นไหมคะ พอทำได้ก็จะทำใหญ่เลย พอจะเห็นภาพอะไรไหมคะนี่มันคือธรรมชาติของมนุษย์ เรามีหน้าที่แค่ ลงมือทำ และทำอย่างต่อเนื่องแล้วเราจะก้าวข้ามผ่านความกลัวนั้นได้แบบง่ายๆสบายๆ เรียนมาเยอะแล้ว หนังสือมีหลายเล่มแล้ว ลงมือทำ โอ้มันยังไม่พร้อมค่ะ มันยังไม่พร้อมออกมาไลฟ์สดหรือทำคลิปวิดีโอ เขียนบันทึกก็ได้ เขียนโน้ตไว้ก่อนก็ได้ วันที่1ฉันจะออกมาทำคลิปนี้นะ หรือฉันจะออกมาไลฟ์สด แบบนี้นะ take note ไว้ take note ไว้ อย่าให้ไอเดียมันไหลไปที่อื่น เวลาที่เกิดความรู้สึกหรือเกิดไอเดียทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วยังไม่กล้าที่จะลงมือทำ อย่างน้อยคุณไม่กล้าออกมา บันทึกวิดีโอ คุณไม่ออกมาไลฟ์ คุณจดบันทึกไว้ก่อน จดไว้เลยทันที มีสมุดเล่มนึง หรือจะจดลง iPad หรือโน้ตลงในมือถือก็ได้ ให้รู้สึกว่าคุณได้ทำอะไรบางอย่างกับไอเดียที่เกิดขึ้นมาของคุณแล้ว และในวันที่คุณพร้อม คุณออกมาทำวิดีโอหรือทำคลิปหรือทำอะไรก็ได้ที่มันยังไม่ต้องใช้หน้าคุณก็ได้อะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า yes สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ฉันได้ทำในวันนี้ แล้วสะสมทุกความสำเร็จ ตื่นมายังมีลมใจ ก็นับเป็นหนึ่งความสำเร็จ ถ้าตอกย้ำความสำเร็จ ให้กับตัวเอง แบบนี้เป็นประจำทุกวัน คุณจะเสพติดความสำเร็จโดยไม่รู้ตัว สละเวลานิดนึง วันหนึ่งสัก 2-3 นาทีก็ได้ค่ะ เขียนบันทึกความสำเร็จของตัวเอง มันมากๆถ้าคุณสามารถทำได้ตลอดทั้งวัน เฮ้ยวันนี้ตั้งใจจะล้างจาน ล้างจานสำเร็จ จดบันทึก เฮ้ยจะอาบน้ำ อาบน้ำสำเร็จ จดบันทึก แต่งหน้าสำเร็จ จดบันทึก อาบน้ำ อ๋อ อาบน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ ตัดผมทำผมใหม่ สำเร็จ คือคุณ บันทึกทุกความสำเร็จของตัวเองอะ คิดดูนะว่าวันหนึ่งคุณทำสำเร็จไปกี่อย่าง แล้วตอกย้ำสิ่งเหล่านี้ ที่ Susy ให้อ่านก่อนนอนเพื่อตอกย้ำ ตอกเสาเข็มให้กับตัวเอง เฮ้ย มันไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้เลย เมื่อเราลงมือทำ เก็ตปะ เก็ตไหมคะ เนี่ยมันจะง่ายแค่นี้เลย นับจากสิ่งเล็กๆเราสำเร็จมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันอย่างแล้ว สำเร็จ ตั้งแต่ได้ปฏิสนธิ อยู่ในท้องแม่แล้ว เราสำเร็จที่เรารอดชีวิตคลอดออกมาจากท้องแม่ได้ จนเรามามีลมหายใจ อย่างแล้ว กลับ ไปรู้สึกถึงความสำเร็จ ที่ตัวเองเคยมีมาตลอดชีวิต แล้วคุณจะเจอกับ ขุมพลังอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณเอง มันง่ายแค่นี้เลยจริงๆค่ะ คุณมีหน้าที่แค่ ลงมือทำ ไม่มีอะไรน่ากลัว นอกจาก การหลอกตัวเองให้กลัว และไม่กล้าลงมือทำ แค่นั้นเลย ตัดสินใจแล้วมาลงมือทำ มาเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ถ้าไม่รู้ว่าจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ได้ยังไง มา CF Course ค่ะ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ใน 90 วัน ทัก inbox มาหรือจิ้มลิงก์ LINE แอด สนใจค่ะ คอร์สเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ใน 90 วัน มาถามรายละเอียด ถ้าอยากทำอะไรให้มันง่ายๆ สบายๆ ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวคุณเอง เริ่มต้นที่ใจคุณเอง มันสำคัญมาก ถ้าใจคุณได้ คุณจะทำอะไรก็ได้ Susy ทำคอร์สนี้มาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ เติมเต็มหัวใจตัวเองให้เต็ม แล้วลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยใจ ที่เต็มร้อย แล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ย ทุกอย่างมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย โอเคนะคะ วันนี้มาสั้นๆ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการมาชมย้อนหลัง ขอบคุณทุกๆการกดแชร์ ขอบคุณทุกๆพลังงานดีๆที่ส่งให้กันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ รักทุกคนนะคะ ยิ้มเยอะๆนะ